สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า มาพ้อกับแม่ตูนอีกแล้วเด้อกินส้ม เพิ่มวิตามินซี อาทิตย์หนึ่งกินเทื่อหนึ่งกินหลายบ่ได้ มามามา น้ำจิ้ม ปลาร้า หวานหน่อยหนึ่งบ่ได้ใส่หลายจ้าพี่น้อง แล้วก็มะม่วงเฮา มะม่วงมัน ปากตะกร้อเขาบอกว่าปากตะกร้อกับตะกร้อน้ำเขา ซื้อมา ยี่สิบบาท ร้านค้าไปไปไปกินนำกันมาให้พี่น้องเบิ่งเลย โอ้ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า มากินส้มนะแม่ตูนอาทิตย์หนึ่งกินที่หนึ่งแม่ตูนบอกอยู่เด้ มาเด้อ กินส้มยามบ่ายๆแรงๆ กินตอนได้ก็ได้ดอกส้มแม่ตูนนะ ยาวิตามินซี วิตามินซีของแม่ตูนอาทิตย์หนึ่งต้องกินที่หนึ่งบ่ได้กินหลาย กินเพราะเป็นยา หมอเพิ่นว่าแม่ตูนขาดธาตุส้ม สิลองกินส้มหลายๆก่อน อาทิตย์หนึ่งกินเทื่อหนึ่งหรือสองเทื่อนี่แหละพี่น้อง มามามา เจียวกะคักอลีหวานจุ้ยๆ เห็นหัวเห็นหางอยู่บ่เนาะพี่น้อง ถ้าเป็นก็ขออภัยเด้อ มามามา เมื่อพ้นไม่เลยอยู่นอกอะ มะม่วงเหิมพี่น้องเอ้ย บ่หวานบ่เปรี้ยวปานกลาง พอดีกิน น้ำปลาร้านี่ก็ กินแล้วก็หยอดรส กินยามใดก็บ่เบื่อเนาะพี่น้องเนาะกินมะม่วงนี่ มามาพี่น้องมา ลงก่อนสีหาคำเลยได้ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้ออยู่ใกล้อยู่ไกลเด้อจ้าลูกหลาน น้องนุ่ง อยู่ต่างประเทศและในประเทศ ประเทศลาวประเทศไทย มากินสมน้ำแม่ตุ่น ตอนเย็นๆ มักเจ็บปากดุ ไปซื้อยามากิน แก้อักเสบก็ยัง ไข้แน่น้อยหนึ่ง โอ้ยแสบตาดิ มามาพี่น้องมา อืม มือพ้นน้ำมาอยู่พี่น้องเอ้ย ทางลม ทางมืด ตกแล้วปกปิกปกปิกเอาอันนี้แต่ลมมาเอาลมมาอ่าง เขาสิตกกระทืบลงแห้งหรือเนาะพี่น้องเนาะ มันจะได้เย็น ปลาตกขักอันนี้พี่น้องเอ้ย ชื่นตาเลยพี่น้อง ผู้ใดง่วงนอนมากินนี่พอดีเหมาะเด้อพี่น้องเด้อ คิดอย่างนั้นแล้วก็เห็ดกินอย่างนั้น ตัวมันบ่ได้ยากได้ ปลาโถ แจ่วปลาร้าก็หอมคุยๆพี่น้องเอ้ย เหนียวตุ้ยๆ ใส่ข้าวคั่วปักหอมๆหนึ่ง โอ้ขนาดเลย เปรี้ยวจี๊ดพี่น้องเอ้ย อือหือ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อห้องเถียสุดท้ายแล้วมัน รอบสุดท้ายนะลืมขอโทษ ป้าว่าเถียสุดท้ายไม่แน่ไปขายหมูนะพี่น้อง ห้องมากินส้ม <laughs> มามามาพี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกคนอยู่ใกล้อยู่ไกลมาเด้อ กินส้มยามแมลง คิดอยากยามแมลงเลย มาแล้วก็มาฮอดแต่งงานมาแต่งงานแล้วก็ รีบไปอาบน้ำแล้วก็มากอยเจียขิด หมวกเอามาใหม่ๆเลยพี่น้อง กินส้มก่อนเขา เห็ดแน่หมูบ่เห็ดนะพี่น้องแต่เก่าเขาเรากินข้าวก่อนส้มแบบไม่ตู้นะกินส้มก่อนเขา ขออภัยนะพี่น้องเด้อ คือแม่ตูนวานนั่นละ แม่ตูนไม่ค่อยเข้าห้องน้ำ ก็เลยว่ากินส้มอาทิตย์หนึ่งสองเทื่อ บ่อาทิตย์หนึ่งเทื่อหนึ่ง อืม จะไปยาวเลยเนาะพี่น้อง ญาติพี่น้องไว้เมื่อนั่งเบิ่งได้นั่งตั้งนานแหละ สำหรับที่นี่กับบารมีอย่างเด้อพี่น้องเด้อ พามานั่งกินส้ม พอซื่นตาซื่นปากเปรี้ยวปาก พอได้ตาสว่างสักหน่อยอยากนอน กินคำนี้ก่อนเนาะ จะได้อำลาพาจากพี่น้องละ พาพี่น้องมากินสมยังบ่แรง คักอะไร กินคำนี้ก่อนสุดท้าย อืม ชื่นใจชื่นใจพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อน เดี๋ยวไปพ้อกันคลิปหน้า พามากินส้มก่อนก่อนเขา <laughs> สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ